มาครับเพื่อนๆก่อนพายุจะเข้านะเราจะกลับไปอยู่ของด้านสู่ยุคหินอีกครั้งหนึ่ง ก็คือบ้านผมเนี่ยเวลาแบบฝนตกหรือว่าอะไรเนี่ยไฟดับนะสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรเล่นเลยเพื่อนก็คือเหมือนแบบอยู่ในยุคหินแบบของจริงนะครับ ก็อ่ะวันนี้นะครับมาอยู่ ID น้องซันอีกแล้วนะครับมาอยู่ในคอนเทนต์เทสดวงนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่คล้ายๆกับเกลือจากทางบ้านแหละแต่ผมแค่เหมือนแบบสร้างขึ้นมาหลายคอนเทนต์เฉยอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาตามล่าหาจี้ดาร์ก2จี้นะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าเคลียร์ช่องจี้ต่างๆเนี่ยผมได้ไปดูมาแล้วน้องซันเนี่ยเคลียร์มาแล้วนะครับว่างแหละถึงพันช่องโอเคผมจะได้สุ่มแม่งแบบทีเดียวไปเลยจบๆนะครับ ก็ วันนี้นะเราจะมาเร่ง speed 50นะครับไปพูดแล้วก็ไปเลย คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์เรื่องต่างๆนะสามารถย้อนไปดูคลิปล่าสุดได้ครับคลิปที่แล้วเนี่ยเนาะ ก็ที่ผมสุ่มนะครับคือจะเป็น 50% ที่คร่าวๆจำได้เนี่ยน่าจะเป็น 2.250 นะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ ก็อ่ะโอเค เริ่มสตาร์ทมาอยู่ที่ 40,000 แล้วกันนะครับผมขอนับกลมๆอยู่ที่ 40,000 นะ ไปครับคลิปนี้ ไม่รีรอฮะ แบบไม่ลีลา สุ่มแบบคนจริง ยังไงโอเค คือมันค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมคิดว่าถ้าใครที่แบบว่าซีเรียสเรื่องของการสุ่มและแบบใช้เวลาเนี่ยไปสุ่มที100น่าจะดีกว่านะครับน่าจะประหยัดเวลาไปได้เยอะ แต่ก็ผมสุ่มมาแล้วรู้สึกว่ามันจะแบบไม่ค่อยออกอ่ะเพื่อน คือมันออกแต่แสงอะครับแสงออกนี่คือถือไม่ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้วัตถุดิบแบบพวก เว้นแบบเนี้ยมันไม่มีวัตถุดิบ S อะเนาะถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อนมันจะมี S ใช่ปะ แต่เว้นสมัยปัจจุบันเนี่ยมีสูงสุดแค่ A บวกนะครับมีแสงมาเนี่ยมันก็ ไม่ได้ A บวกนะมันไม่มีโอกาสได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เขียนไว้ว่ามีโอกาสได้ A บวกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเป็น A เนี่ยก็ตามที่ผมได้พูดไปนะ 2.25 นะครับถ้าเป็น 50 แต่ถ้าเป็น100เนี่ยจะเป็น 4.5% นะครับไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ถ้าผิดหรือว่าอะไรขออภัยด้วยนะครับอ่ะสุ่มยาวครับคลิปนี้ ไม่รู้ว่ามีการตรงการตัดหรือเปล่านะ นะครับ นั่งกดแบบจิ้มๆเลยนะครับ มีอยู่ 40,000 เพชรนะฮะน้องซันฟาร์มเพชรมาเรียบร้อยแล้วของผมเนี่ยก็สุ่มไปได้ประมาณกี่ชิ้นวะ 10,000 10,000 กว่าปะได้5ชิ้นนะครับ S นะ คิดว่าน่าจะอาจจะตามล่าต่อหรือเปล่านะครับต้องรอดูแล้วกันวันนี้นะครับวันพุธนะครับไม่มีอะไรนะก็แต่ผมจะมาไล่ทีนึงคือวันพรุ่งนี้วันพฤหัส เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตามหาจี้กันต่อด้วยนะครับแล้วก็มาลงลีกด้วยเนาะคือเราแบบ นั่งพูดคุยชิวๆกันไปนะ แต่ตอนนั้นคือเริ่มไม่ออกละเริ่มงอแงแล้วครับ 2,000 เนี่ยคือได้ S สักชิ้นหรือยังก่อนนะตอนนี้2,000 แล้วอะ ผมคิดว่าน่าจะ ได้แล้วมั้ง ก็ถ้าจี้ละหมื่นเนี่ย ก็พอรับได้นะ แต่ถ้าจี้ละหมื่นกว่าเนี่ยผมมองว่ามันแพงเกินนะครับจริงๆตั้งเป้าหมายไว้จี้ละประมาณ 7-8,000 แหละเพื่อน หมดประมาณนี้ถือว่าดีนะครับไม่ได้ เยอะไม่ได้น้อยนะ โอเคเราสุ่มจนแบบช่องจี้แบบตันเลยหรือเปล่านะว่าง 1,000 ช่องนะ <laughs> แล้วเราสุ่มจนตันนี่คือโหดมากนะเพื่อน แต่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปย่อย A แล้วก็ A บวกนะครับตอนเนี้ย แล้วก็ย่อย S นะ ส่วน B หรือว่าอะไรเนี่ยเราสามารถขายได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ประเด็นคือตอนนี้ไม่มาเลยไอ้มาแล้วโอเคไม้ตกแมว นาฬิกา ไม่มี โอเคไม้ตกแมวแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่ม100ให้ดูด้วยเพื่อนๆสัก1,000แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยว ผมจะอันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสุ่มให้มันครบก่อนแล้วกันเนาะ ว่าเรามาดูกันนะฮะว่า50เพชรเนี่ย แบบไม่สุ่ม100เนี่ยเราจะได้ S เท่าไหร่นะตอนนี้คือได้ S มาชิ้นหนึ่งนะครับได้ S มาชิ้นประมาณชิ้นเกือบครึ่งอ่ะครับชิ้นเกือบครึ่ง ออกไปทั้งหมดเนี่ยคือ 3,000 ละก็ค่อนข้างเร็วทีเดียวเนาะ เพชรก็ไหลเป็นน้ำเลยฮะ สุ่มเป็นจี้เนี่ยพอกันกับการ์ดแหละเพื่อนแต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า คนน่าสนใจจี้มากกว่าการ์ดนะ มันเล่นได้หลากหลายกว่านั่นเองนะครับใครที่ถามหาว่าเอ้ยทำไมมันคนถึงแบบแนะนำจี้มากกว่าการ์ดอะไรเงี้ยนะครับเพราะมันจะเล่นได้หลากหลายเนาะมีการ์ดใบเดียวเนี่ยสามารถเล่นได้แบบ10 combo เลยนะถ้าจี้เราอำนวยนะ โอเคไม้นี่ออกยากนะ จริงมันก็ ผมว่ามันก็ น่าจะยากคู่ป่ะ โอ้โห โห เอ้ยไม่มีเลย คลิปนี้ฮะ ไม่มีแล้วน่าจะสุ่มครับ เราแบบว่าไม่พูดช้าไงมันเสียเวลานะไม่พูดแบบพร่ำทำเพลงนะ ยังไงจังหวะนี้ ยังไม่มาอีก มาหน่อยโอ้โหไบโคเวอร์ กระถุงมือน้ำโชค บี จี้บีนี่ก็ลดเหมือนกันนะ เอ้ยไอโหไอไข่ปลาเนี่ยไอแล้วขนมเนี่ยคือคนอื่นได้แบบ โคตรถี่เลยนะไอดีแบบว่าไอดีคนอื่นอะไรเงี้ยผมเห็นหลายๆคนละ แต่ไอดีผมรู้สึกเหมือนจะล็อกปะแล้วก็ไปที่ตกปลาเนี่ยคือมัน หาง่ายแทนนะครับ มันล็อกแบบแล้วแต่ไอเดียนะเพื่อนบางไอดีก็ล็อกแบบว่า ขนมยากบางไอดีก็ล็อกไม้ยาก แต่ส่วนตัวก็คือมันยากคู่อ่ะเพื่อนแต่ผมนะ ตอนนี้ เริ่มตึงเครียดแล้วครับ หมดไป โอ้โห ครึ่งทางอ่ะเพื่อน ผมหมดไป 5,000 นะครับ สิ่งที่ได้กลับคืนมาเนี่ยตอนนั้นคือยังไม่ได้ S สัก2 ถึง 3 ชิ้นเลยปะ โอ้จุกกว่านะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมว่า โหดูดิ ทำไมมันเกลือจังอ่ะ หรือว่าสุ่มช่วงเช้ามันเกลือเหรอ ตอนที่ผมอัดนะครับ คือ ตีห้าครึ่ง นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ คือรีบอัดก่อนพายุมันจะมาเนาะ ผมว่าเราแบบ 2 จี้ไม่น่าจะไหวแล้ว เอาจี้เดียวได้ก่อนนะตอนเนี้ย ถ้าปิด 10,000ก็โอเคอยู่นะ จี้หนึ่งอะ แต่ถ้าแบบไม่ปิดนี่คือแย่นะครับ 10,000 ให้ผมสุ่มปิด ตู้หรือเปล่าวะเพื่อน เริ่มแปลกๆแล้ว ผมว่านะ โอ้โห ตอนนี้หมดไปแล้วครับ 6,000 นะครับ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเยอะนะ โอเค ไม้ตกแมวมาครับ ถือว่าดี ถือว่าดี ตอนแรกผมก็ยังดูไม่ออกนะว่าจี้ อันไหนมีโอกาสได้ไม่ได้นะ เพราะว่า มันค่อนข้างแบบเหมือนกันหมดเนี่ย มันแบบไม่มีสปอยเหมือนกับการ์ดครับ ถ้าการ์ดเนี่ยเราเลื่อนไปหน้าสุ่มใช่ไหม แล้วแบบเราสุ่มได้วัตถุดิบสำคัญอย่าง A บวกอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเลื่อนมาหน้าแรกให้เราเนาะ โอ้โห โอเค หมดไปทั้งหมดเนี่ยคือตอนนี้ 6,000 แล้วนะครับเพื่อนๆ ได้ S มาแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับ ถือว่าเกลือมากๆเลยนะ ก็มาเอาใจช่วยดีน้องซันกันดีกว่านะครับ หรือว่าน้อง หรือว่าจี้ดาร์กแบบ เจซิลไม่ชอบปะ อ่ะ มาดีแล้วกัน มาอีก 3,900 ครับเพื่อน ไม่ 3,900 ดิ 3,000 นะ 3,000 กว่า โอ้โห มันผมว่ามันเกลือมากอะนะ สุ่ม50รอบเนี้ย ผมจะลองแบบรอบหน้าแล้วจะลองสุ่ม100ดูนะครับเพชรมันไหลไวนะแต่จะได้วัตถุดิบหรือเปล่าถ้าได้ดีเนี่ยผมว่า ก็ยอม แลกแบบ แลกได้นะเพื่อนเพราะว่าบางทีเราสุ่มแบบนี้ ก็ไร้จุดหมายเลย ดูดิโอ้บีล้นก็มี โอ้โห ผมว่าพันที่น่าจะพอนะสักพักอะ <chuckles> A กับ A บวกน่าจะเยอะเกินแล้วตอนนี้อ่ะ ไม้ตกแมวมาครับ โอเคมา2มารัวได้ปะ คือ10,000อะ เอาจี้หนึ่งให้ได้ก่อนนะ ตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมสุ่มเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะ พักก่อนแล้วกันนะเอาจี้เดียวก่อนนะครับตอนนี้ถ้าจี้หนึ่งได้ในราคา10,000อะ โอเค แต่ถ้าได้มาราคา10,000กว่าเนี่ยผมว่าไม่โอเคละแพงแล้วอ่ะตอนนี้ครับมีทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ที่3ชิ้นนะครับขาดอีก2ชิ้นเลยทีเดียวนะโอ้โหยากมากเพื่อนๆ2ชิ้นใน 2,000เพชรเนี่ย โอเค มารัวหน่อยได้ปะ ไม่ค่อยออกอะนะเพื่อนเหมือนแบบวันแรกๆมันออกดีปะเรทวันหลังมันเริ่มกักแล้วอะ หรือว่าเป็นเพราะคนทำเยอะวะช่วงเช้า เกี่ยวไหม โทษทุกอย่างนะยกเว้นตัวเอง อาจจะเป็นที่ดวงผมแหละเพื่อน มา เปิดต่อฮะ อ้าวผมกดไม่ติดแม่ง โอเคนะครับ คลิปนี้เหมือนเป็นคลิปพูดคุยนะเพื่อนคลิปแบบ slow life นะครับนั่งชิวๆ พูดคุยกันไปนะครับตอนนี้ก็คือยังง่วงอยู่เหมือนกันนะ ที่ผมอัดเนี่ยคือตี 5นะ ก็อัดเสร็จเดี๋ยวว่าจะพักสักงีบหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะใกล้มาแหละนะครับ ก็แน่นอนโอ้โหโอเคแน่นอนหลับ อยู่สักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมม่นไอ้ไม้ตกแมวไม่มานี่มันมารัวๆเหรอไข่ปลานี่ก็ไม่มานะ อ๋อผมจิ้มไม่ติด นั่งหาปุ่มเมาส์อยู่นะ เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันมาเยอะเกินไปแล้วผมว่านะ โอเคไข่มุกมาหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะไปให้ดูความเสียหายนะครับคือ10,000อะ คนได้ S 5ชิ้นละแต่ผมเข้าใจแหละด้วยความที่เว็บมันยากไงบางคนก็ปิดแบบ 13,000 14,000ป่ะตีหนึ่งนะครับค่อนข้างแพงนะ โอเคมา ก็นะครับทั้งหมดเนี่ยที่เราได้ครับ 10,000 นะเพื่อนเราได้ S มาเกือบถึง4ชิ้นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆตีไปจี้ละ เกือบ 2,500 S ชิ้นหนึ่งอ่ะโหแพงมากนะเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม100ดูดิ อันนี้คือ100นะครับเพื่อนๆ เอาเกมหมุน เอา what โอเคมาละ อ่ะ เพื่อนดูนะ100อ่ะดูดิ เนี่ยสาเหตุที่ผมไม่สุ่มเพราะมันแสงมันเยอะเกินครับเพื่อนแล้วแบบ โอ้โหแบบ แทบไม่มีเลย เมื่อกี้มีใช่ไหมแต่ผมลองให้ดูสักวันหนึ่งก่อนแล้วกันอ่ะโอเคมาหนึ่งครับ ถ้าสุ่ม100แล้วมาหนึ่งอ่ะผมว่ากำไรมากมากๆนะรอบหนึ่งอ่ะ แต่ก่อนจะไม่ออกแบบนี้ดิมันจะเฟลอ โอเคไม่ออกนะครับ ผมว่า50อะดีสุดละเน้นแบบว่ารอบนานแต่ ค่อนข้างได้เนาะค่อนข้างได้ดี วันนี้เกลือจัดเลยนะ อือหือ มันจะไม่ออกจริงเหรอ ที่ผมเยี่ยมนี่คือ อึ้งอยู่นะ ครับรอบนี้ครับ ID ลูกรักเจมเราครับ เดี๋ยวผมเอาให้มันได้ 5S ก่อนแล้วกันนะ 5S เดี๋ยวเราพักนะครับว่าจี้หนึ่งเราหมดไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้คือน่าจะ 12,000 ได้อยู่นะครับ จี้เดียวอะ แพงมากครับเพื่อน เดี๋ยวแบบ คนทั่วไปเลย 12,000 เนี่ยจี้หนึ่ง โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆ ตอนเนี้ยเราสุ่มไปทั้งหมดนะครับ 12,000 นะครับ ก็เราเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับขาดไข่มุก4อันนะเพื่อนโอ้โห กว่าจะได้5อันนี้โคตรลำบากเลยครับไปฮะไปต่อครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนละกันเนาะตอนแรกว่าทำ2จี้เพื่อนผมว่าจี้เดียวพอละนะครับยาวเกินนะ เราไปต่อกันในไลฟ์แล้วกันนะครับในไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวน่าจะนั่งไลฟ์ชิวๆกันไปนะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ส่วนวันที่จะมานะก็คือจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะวันพฤหัสนะครับเวลาเนี่ยก็ประมาณ สองทุ่มยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับอาจจะมี late ๆนะช่องผมชอบ late อยู่แล้วนะครับก็เลยตั้งเดี๋ยว ตอนแรกว่าตั้ง2ทุ่มแหละแต่แบบว่าใส่ late ไปอีก20นาทีแล้วกันนะกลัวตัวเอง late นะ โอเคมา โอเคได้อยู่อย่างนี้ขาด1อันนะครับไข่ปลานะ ขนมเนี่ย 13,000นะจี้หนึ่งแพงอยู่นะ ว่า โอเค นะครับก็ประมาณ 13,000ครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะสุ่มแบบว่าให้มันหมดแล้วกัน เผื่อที่จะแบบว่าจะได้ไปทำจี้สองด้วยนะครับ ก็ถ้าแบบไม่ไหวจริงเดี๋ยวผมก็โอเค แม่งมารัวเลยว่ะ มารัวจริงเฮ้ยเดี๋ยวนะมารัวอย่างนี้ผมต้องไปต่อแล้วไหม อ่ะ สักหน่อยแล้วกันจนกว่ามันจะไม่ออกนะ โอเค กลับมาสู่ปกตินะครับ ก็ 13,000ครับจี้หนึ่งถามว่าแพงไหมผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์แบบ เกณฑ์แพงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันได้แค่5ชิ้นใช่ป่ะถ้าบางคนเนี่ยปิดแบบว่า6ชิ้นแล้ว 13,000เนี่ยผมว่ามันคุ้มมากและกำไรมากไงแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคือมันได้แค่นี้จริงๆนะครับก็ค่อนข้างเกินนะเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูกันใหม่ในช่วงในไลฟ์วันพฤหัสนะครับผมก็ได้คุยกับน้องมาละโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะคงชอบคลิป แนวการสุ่มแบบนี้กันนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเจ้าของ ID ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับไปจริงๆละบ๊ายบาย